ที่หกกันแล้วนะลูกค้าตามบริการเลยค่ะลูกค้ากันนี้ไปดูกับบันนาซีวิกนะลูกค้า Civic FC เป็นตัว E กันนี้ค่ะลูกค้าตัวรถสิบเก้า สิบเก้าพันแปดร้อยสี่รถเกียร์ออโต้คันนี้นะลูกค้าอย่าลืมตรวจสอบค่าใช้จ่ายบริการด้วยนะราคาเปิดที่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท
เปิดราคาเลยไหมคะหนึ่งท่าน
รับหนึ่งท่านให้ราคามาแล้วค่ะสามบาทห้าบาทหกศูนย์ราคาเป็นราคาสี่แสนหกหมื่นราคาเป็นราคาสองพันราคาเป็นราคาสามแสนหกหมื่นสองพันสี่พันราคาเป็นราคาสามหกสี่ราคาเป็นได้มากกว่าเชลราคาหกพันร้อยราคาเป็นราคาสามแสนหกหมื่นหกพันราคาแปดพันราคาเป็นเจ็ดศูนย์ราคาเป็นราคาสามแสนเจ็ดสองที่ร้านนะสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันที่ร้านราคาเป็นราคาได้มากกว่านี้
เปลี่ยนค่ะ ออนไลน์ค่ะเปลี่ยนค่ะ
bid ต่อได้ค่ะเจ็ดสี่ออนไลน์ราคาเป็นราคาสามเจ็ดสี่ออนไลน์ค่ะเจ็ดหกราคาเป็นราคาสามแสนเจ็ดหมื่นหกพันที่ร้านราคาชุดต่อ
ออนไลน์ค่ะ เปลี่ยนค่ะ
bid ต่อได้เลยค่ะสามแสนเจ็ดหมื่นหกพันได้เจ็ดแปดออนไลน์ราคาเป็นราคาแปดศูนย์ราคาแปดราคาเป็นราคาสามแสนแปดหมื่นที่ร้านแล้วนะออนไลน์ชุดต่อ
ออนไลน์ค่ะเปลี่ยนค่ะ
bid ต่อได้เลยค่ะแปดสองออนไลน์ราคาเป็นราคาได้มากกว่าเฉลยค่ะสามแปดสองออนไลน์ราคาแปดสองแปดสี่ราคาเป็นราคาแปดสี่แปดหกราคาเป็นราคาสามแสนแปดหมื่นหกพันเสแปดพันออนไลน์ราคาเป็นราคาได้มากกว่านี้
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน
bid สู้ต่อยกใหม่ได้เลยค่ะสามแปดเก้าศูนย์ออนไลน์เก้าสองราคาเป็นราคาสี่พันราคาเป็นราคาสามเก้าสี่ที่ร้านราคาเป็นราคาได้มากกว่านี้
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนค่ะ
bid ต่อได้เลยค่ะสามแสนเก้าหมื่นสี่พันที่ร้านแล้วนะเสื้อฟ้าค่ะได้มากกว่านี้เลยค่ะสามเก้าสี่เก้าหกออนไลน์ราคาเป็นราคาหกเก้าแปดราคาเป็นราคาสามเก้าแปดที่ร้านหมดเลยค่ะออนไลน์อิสมาแม่สี่แสนบาทออนไลน์ราคาเป็นราคาได้มากกว่าสี่แสนบาทเชิญเลยค่ะสู้ต่อยกใหม่ได้เลยนะสี่แสนบาทที่ออนไลน์ราคาได้มากกว่าเชิญเลยค่ะสี่แสนบาทสี่แสนสองพันที่ร้านราคาเป็นราคาสี่แสนสองพันที่ร้านหมดเลยนะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะสี่แสนสองพันที่ร้านหมดนะสู้ต่อ
ออนไลน์ค่ะเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ
bid ต่อได้เลยสี่แสนสองพันที่ร้านประมูลนะสี่แสนสองพันสี่แสนสองพันนับหนึ่งสี่แสนสองพันนับสองสี่แสนสี่พันออนไลน์ราคาไปแล้วได้มากกว่านี้เชิญเลยนะคะสี่แสนสี่พันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่านี้สู้ต่อยกได้เลยค่ะหกพันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้
นับหนึ่ง นับสอง
bid ต่อได้เลยค่ะสี่แสนหกพันแล้วนะสี่แสนหกพันสี่แสนหกพันนับหนึ่งสี่แสนแปดพันราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่านี้
หนึ่ง
bid ต่อได้เลยอิสมาแม่หนึ่งหมื่นราคาไปแล้วค่ะหนึ่งสองที่ร้านราคาไปแล้วค่ะสี่พันที่ร้านราคาไปแล้วค่ะสี่หนึ่งสี่ที่ร้านหมดนะหนึ่งหกออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อยกมาได้เลยค่ะสี่หนึ่งหกหนึ่งออนไลน์แปดพันราคาไปแล้วค่ะอิสมาแม่ออนไลน์
เปลี่ยน
bid ต่อได้เลยค่ะสี่หนึ่งแปดออนไลน์นะสู้ต่อยกได้เลยค่ะสี่หนึ่งแปดลูกค้าอะไรค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับหนึ่งสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับสองสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันนะที่ออนไลน์สองศูนย์ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะสี่สองสองหมื่นสองพันที่ร้านสี่พันที่ร้านนะสี่สองสี่ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่านี้
นับหนึ่ง สอง
bid ต่อได้เลยค่ะสี่สองสี่นั่งอยู่เสื้อบูนะสี่แสนสองหมื่นสี่พันที่ร้านหมดแล้วค่ะสี่แสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งสี่แสนสองหมื่นสี่พันนับสองสี่แสนสองหมื่นสี่พันหกพันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อมาแปดพันสามศูนย์ราคาไปแล้วค่ะสามสองที่ร้านนะสี่สามสองที่ร้านราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะสี่พันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสี่สามสี่นะครับแล้วหกพันราคาไปแล้วค่ะสี่สามหกที่ร้านหมดราคาได้มากกว่านี้
นับหนึ่ง สอง
bid ต่อได้เลยค่ะสี่สามหกที่ร้านหมดราคาสู้ต่อ bid ต่อได้เลยนะสี่แสนสามหมื่นหกพันที่ร้านประมูลสี่แสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่งสี่แปดสี่ศูนย์ราคาไปแล้วค่ะสองพันราคาไปแล้วค่ะสี่สี่สองที่ร้านหมดสี่พันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อยกมาได้เลยค่ะหกพันที่ร้านราคาไปแล้วค่ะสี่สี่หกที่ร้านหมดราคาออนไลน์สู้ต่ออีกไหม
เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ
bid ต่อได้เลยค่ะสี่สี่หกที่ร้านหมดนะได้มากกว่านี้เชิญค่ะสี่แสนสี่หมื่นหกพันที่ร้านหมดสี่แสนสี่หมื่นหกพันนับหนึ่งสี่สิบแปดราคาที่ร้านอิสมาไหมฮะห้าศูนย์ที่ร้านราคาไปแล้วค่ะสี่แสนห้าที่หมดราคาออนไลน์สู้ต่อ
นับหนึ่ง เปลี่ยนค่ะ
bid ต่อได้เลยค่ะสี่แสนห้าหมื่นบาทที่หมดนะสี่แสนห้าหมื่นบาทสี่แสนห้าหมื่นสองพันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสี่พันที่ร้านราคาไปแล้วค่ะสี่ห้าสี่ที่หมดนะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะสี่ห้าสี่ที่หมดราคาออนไลน์สู้ต่ออีกไหมสู้ต่อ
เปลี่ยนค่ะ
bid ต่อได้เลยค่ะสี่ห้าสี่ที่หมดนะสี่แสนห้าหมื่นสี่พันสี่แสนห้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งสี่แสนห้าหมื่นสี่พันนับสองสี่ห้าหกออนไลน์ราคาห้าแปดที่ร้านราคาไปแล้วค่ะออนไลน์อิสมาไหม
นับหนึ่ง สอง เปลี่ยนค่ะ
bid ต่อได้เลยค่ะสี่ห้าแปดที่หมดนะสี่แสนห้าหมื่นแปดพันที่หมดแล้วค่ะสี่แสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งหกศูนย์ออนไลน์ราคาหกสองที่ร้านราคาไปแล้วค่ะสี่แสนหกหมื่นสองพันที่ร้านราคาแล้วได้มากกว่านี้
นับหนึ่ง เปลี่ยนค่ะ
bid ต่อได้เลยค่ะสี่แสนหกหมื่นสองพันที่ร้านสี่แสนหกหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนหกหมื่นสี่พันออนไลน์ราคาหกพันราคาไปแล้วค่ะสี่หกหกที่หมดได้มากกว่านี้ติดต่อได้เลยค่ะแปดพันออนไลน์เลยค่ะที่ไลน์สมัยไม่ให้ยกได้เลยค่ะเจ็ดศูนย์ที่ไลน์เลยค่ะปิดแล้วค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นที่หมดแล้วค่ะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นที่หมดนะสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทนับหนึ่งสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทนับสองสี่แสนเจ็ดที่หมดนะออนไลน์อีกสมัยไม่ให้ติดต่อได้เลยค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันออนไลน์แล้วค่ะปิดแล้วค่ะสี่พันที่ไลน์แล้วค่ะปิดแล้วค่ะสี่เจ็ดสี่ที่หมดนะสุดต่อติดต่อได้เลยค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันที่หมดสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันออนไลน์แล้วค่ะปิดแล้วค่ะเจ็ดหกเจ็ดแปดที่ไลน์แล้วค่ะปิดแล้วค่ะออนไลน์อีกสมัยไม่ติดต่อได้เลยค่ะสี่เจ็ดแปดที่หมดแล้วนะสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ หนึ่ง สอง เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับหนึ่ง
สี่แปดศูนย์ออนไลน์แล้วค่ะที่ร้านสู้ไปห้าแปดสองที่ร้านแล้วค่ะปิดแล้วค่ะสี่แสนแปดหมื่นสองพันที่ร้านแล้วค่ะออนไลน์อิสมาไม่ให้ติดต่อได้เลยค่ะสี่แสนแปดหมื่นสองพันที่ร้านโบนัสสี่แสนแปดหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนแปดหมื่นสองพันนับสองสี่แสนแปดหมื่นสองพันนับแปดสี่ออนไลน์ค่ะแปดหกที่ร้านแล้วค่ะปิดแล้วค่ะสี่แปดหกที่หมดแล้วค่ะได้มากกว่านี้ติดต่อได้เลยค่ะสี่แสนแปดหมื่นหกพันที่ร้านโบนัสสี่แสนแปดหมื่นหกพันนับหนึ่งสี่แสนแปดหมื่นหกพันนับสองสี่แสนแปดหมื่นหกพันที่ร้านประมูลหน้าออนไลน์สมาไม่ห้าแปดพันราคาปิดแล้วค่ะศูนย์ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่แสนเก้าที่หมดแล้วค่ะได้มากกว่านี้ติดต่อได้เลยค่ะสี่แสนเก้าหมื่นที่ร้านนะสี่แสนเก้าหมื่นบาทนับหนึ่งสี่แสนเก้าหมื่นบาทนับสองสี่แสนเก้าที่ลานโมนะออนไลน์สู้ต่ออีกไหมฮะสี่แสนเก้าหมื่นบาทที่ลานประมูลได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะสี่แสนเก้าหมื่นบาทที่ลานค่ะ
เปลี่ยนค่ะ หนึ่ง สอง เปลี่ยนค่ะ หนึ่ง สอง เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามขายค่ะ
ราคาที่ราคาสี่แสนเก้าหมื่นบาท ลูกค้าที่ลานประมูลคุณลูกค้าใช้ป้ายหมายเลข เก้าหนึ่งศูนย์สอง เก้าหนึ่งศูนย์สอง ประมูลได้ไปในราคา สี่แสนเก้าหมื่นบาท ขอบคุณลูกค้าที่ลานประมูลด้วยนะคะดูต่อ